เรื่องราวมันเป็นจังได
ล็อต
ล็อก
ล็อก
คือว่ามีเรื่องดราม่าเข้ามาให้บ่จ้อยเล่าสู่ฟังเลยเดียวกันเนาะบ่เบิด
เลือด
เออ
ทางตัวเวียง
มันฮอดเช้าได้นี่เนาะ
ข้อยก็อยากพังอยู่ไหนคือ
แม่น
ถามน้องลอยว่า
ว่าเรื่องราวเป็นแนวใด
ไป
คือว่ามีการนั้นเข้าใจผิดกับผัวจักเล็กจักน้อยบ่
ไป
เจ้าหั่นแหละ
บ่
บ่ได้เข้าใจผิดซ้ำ
บ่ได้ผิด
ต้องถามเรื่องเอื้อยดาวคุณ
อืม
แม่นว่าน้องลอย
แม่นบ่สร้างเจ้านะว่า
เอื้อยเจ้า เฮ็ดหยังกับผัว
บ่ได้เฮ็ดหยัง
โอเคพี่น้องทักทายสบายดีเด้อ
หน่อไม้
เอากินข้าวเช้า
กินกันค่อยก็ได้
น้ำกันพี่น้องเอ้ย
กินก่อนเลย
กินก้อนนะโมจนสิอิ่มแล้วเพิ่นยังว่า
มันยังกิน
เอาพี่น้องทักทายสบายดี
กินก้อนได้
กินข้าวกับ ซุปหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้มาทางเมืองชน
มาจ้อยกับเอาน้ำเย็นล้างมือคือกัน
มาหาน้องดอยพี่น้องเนาะ ก็คือ
เจ้าอย่าทำน้ำเย็นแล้วมือ
ซุปหน่อไม้ บ่าวบอสเอามาเมียเตรียมให้บ่นี่
แม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมียเตรียมให้อ่ะสบายดีเด้อ
มา
เด้น้องลอยอยู่เฉย
โอ้เราอยู่ในเฮือนเนาะ
อ่ะ
น้องดอย
เข้าเด้อ
กินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย
แต่เกิ้งอยู่ผู้ ไปเฮือนลุงผู้
ขอเครื่องไปเฮือนลง
ชอบช่อยลุงเนาะ
มาบ่าวเวียงชัย
กินก่อนได้เดี๋ยวพอได้กิน
เออ
แซ่บเด้อ
แต่ไปเมีย
เดี๋ยวซับกันอยู่
ดูไปกินแซ่บไหมนี่
อ๋ออยู่นี่เป็นหยังจ้ะ บ่ได้โทรมาหรอวะ
อ้าวตั้งกลางรถเข่านี่เนาะนี่คุยนี่นี่
ครับครับครับ
มันเข้าไป
ครับ
นี่คือตัวใหญ่มากกว่า เดี๋ยวบัดจุ่มหน่อไม้มากกว่ามึง
แต่ว่าฉันจูบกูมือบ่จ่อยบางทีเราก็ว่าบ่ฮักปานใดได้มื้อน่ะ มันกูมือได้เนาะ
แต่เกิ้งไปพุ่นกับนางบุญเพ็งนะเบิ่ง
เราไปกันป้าบ่
เพิ่นเก่าเอาคืน
โอ้ดีเลยหยอดถามเมียแล้ว แล้วก็แจ้งข้าวมาน้ำ
กกกะโหลนเนาะนี่เนาะ ผมกินกับมันจุบหมูไม่ได้เลย
ได้บ่ งามมากมื้อนี้ใบอ่อน
แรกงานก็
หิวแล้วค่ะ
วันนะ
จะว่าจังโมงแล้วเนี่ย มันจะเข้า11 โมงเลย
บ่ว่าดอก
ปกติก็
50 50แล้ว
ตามนี้แล้วจุ่มข่อยมาฮอดกับบ่จอยแล้วเก่าก็เนาะบ่จอย
10โมง 50แล้ว
แต่ละมื้อก็มาฮอดตั้งแต่กระเที่ยงมาฮอดพี่
มา ถามแล้วรอน้องหน่อย เออหา โอ้แล้วมันมีสัญญาณนั่นนี่เนาะ
บ่มีบ่มี
ว่าดอก
มีของบ่จอยผู้เดียวมีเด้
ว่าแล้ว
ข่อยยังเข้ายังบ่ได้ของบ่จอยบ่โทรได้ ไม่เกิงยังบ่เห็นผ้ายังอยู่เด้อ
แม่นบ่
เออตาย
จ้าและบ่วัด
ใช่เห็นจอยคือเห็นบ่เจ้าชื่อหอยไว้ฮะ
ในรถบ่ได้เอามา
แทงมันยังอ่ะ
อ่ะน้องลอยไม่เอา เล่นเดี๋ยว
อ๋อ แล้วตากแดดมันเน่าแล้วจ้าเนี่ย
แม่น
คือว่าให้นะ
ไปลองทุงนะฮะไปเอา
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้บ่ได้กินข้าว เลยพอแฟกอะออกมา เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เอา งัวออกจากคอกอิหยังแล้วก็นั่นนี่ก็มาเลย
ลมมาบ้านน้องหลอยเนาะ
แม่น
ก็มีฝนตกตอนแรก
น้องลอยวะ
เมื่อได้ไม่ขานี่ค่อยนะค่อยว่าคอน้ำบ่จ้อยบ่จ้อยยังของออกมาจ้ะ
ได้ขานี่ค่อย
ยามลมนี่ต้องได้ใช้ไม้
เอาไปเพียงค่อยๆนะ
ไหน
ไหน
ค่อยไปไว้เถอะวะ
เป็นหยัง
ลืมอยู่รถไปจัก ขากล้องบ่
ไปอะตัวนี้
เอามาจ้อยนะ
เปิดมาจ้อยเอาของหมู่
เอาโอเคพี่น้องท้องผ้าสวยงามพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็มาหาน้องลอย บ่ได้มาหาน้องลอยแต่ดนๆตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานก็บ่ได้เข้ามาทางนี้เลยพ่อน้องแฟดก็ได้เนาะ เอ้าเฮือนน้องดอยนี่พี่น้องเอ้ย เฮือนไม้โอ้งามเด้อพี่น้องเอ้ย โห โอ้คัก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  งามงามงาม ไม้นี่ผมเบิ่งคักได้อพี่น้องเอ้ย เสาก็เสาไม้แดงโอ้บนดงบันได ผู้พี่น้องเอ้ย น้องลอย ขออนุญาตขึ้นเฮือนใหม่เนี่ยเด้อ
เอาเลย
เอาเลย
ไปดี
สบายดี
น้องลอยหัวหนึ่งไหม
เออเอาเป็นหยังน้องลอย
สบายดีไป
ลมพัดเนาะ
แม่
เออเตอะ ไอ้เกิ้งไปใช้จ้ะ
อยู่เพื่อนลุงคอย
ไปเฮือนลุง
แม่
โอ้ยเฮือนน้องลอยงามแท้นี่พี่น้องเอ้ยผู้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชมเบิ่งหน่อยเด้อน้องลอยชมเฮือนก่อน ล็อกในเนาะ
เบิดหลายเติบเลยนี่มึง
ได้แล้วสองประตูได้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนาะ
ตัวนั้นพร้อม งาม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  พี่น้องเอ้ย คัก เนาะน้องลอยเนาะ
โดย
งามเนาะ
งาม
คักอยู่บ่เฮือนงามนี่
คัก
นอนม่วนอยู่บ่
ม่วน <laughs> รับนอน
หลับอยู่เนาะ เอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยโห หลานน้อยมาบัดนี้ก็นั่งเลยเด้นี่ นั่งได้แล้วบ่น้องลอย
ได้แล้ว
จักเดือนได้นี่
มันคานไปแล้ว
คานแล้ว
คานแล้ว
โอ้มาตั้งแต่หลานน้อยยังบ่ทันได้คาน <laughs> เนาะ ไอเดียมาที่นี่บ่เห็นน้องลอยนอนบ่
ไป
นอนเอาลูกเลยเนาะ
นอน
โอ้ โหน้ำบาดงบาดาลใกล้กันพอดีคักเลยพี่น้องเอ้ยใกล้เฮือนใกล้นั่นเหมาะเลย คักคักอยู่ โอ้บ่จ้อยเราไปเอานั่นบ่ไปเอานั่นมาให้น้องลอย
เอาหอยบ่
เอาหอย กับคุงกับข้าวกินข้าวกับหยังซะน้องลอยมื้อนี้
กินข้าวกับน้อย
กินข้าวกับหอย
มื้อเช้านั่นโดย
หอยโอ้หอยหยังนะ
หอยบ่าวลาวซื้อให้
โอ้ เขตนี้มัน หาหอยหานี่เนาะ
โดย
มาแถวนี้ จะได้กินหอยนะต้มบ่
ต้มเอา
ต้มเอา มารอบนี้เห็นน้องลอยนี่แบบมีสีมีสันมีน้ำมีนวลขึ้นนะ
แม่นตุ้ยขึ้น
ตุ้ยขึ้นว่าง่ายๆซะ น้องลอยกินหยังคืออ้วนขึ้นนี่ หืม
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว <laughs> เออ น้องบุญเพ็งก็ไปน้ำพ่อเพิ่นบ่
ไป
โอ
มันเป็นไป
้ พี่น้องเนาะน้องบุญเพ็งก็ไปพูด ไปน้ำพ่อ โอ้คักคัก
ไปเล่น
เพื่อนน้องลอยคักงาม อันนั้นบ่น้องลอยเฮือนครัวนะ
แมน
เอ้าเจ้าข้ามนี่ไปบ่
โดย
โอ
ยาลูกต้ก
<laughs> ไป
ยันลูกตกต้องเฮ็ดพนักข้ามไปพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่บ่เป็นหยัง
เป็นเลย
บ่จ้อยได้หอย
บ่จอยได้หอย
จ้อยได้หอยแล้วผ้า
นักแท้หอยนี่ก็ได้
อ๋อ
น้องลอยได้กินลูก
เอาทีมงานเป็นไงตื่นเต้นบ่เดี๋ยวนี้
สบายดีเด้ย
ดีตื่นเต้น
สบายดีน้องลอย
สบายดี
เอาน้องลอยขึ้น
สบายดีครับบ่จอย
สบายดี
ผมพูดไปนี่เนี่ยน้องลอย
โดย
สบายดีได้ไหม
สบายดีบ่จอย
ว้า
บ่จอยคือให้แท้ ไหว
กินข้าวกินข้าวยังน้องลอยมานี่
กินข้าวกับฮ้อน
กับหอย
เอามาได้ใช้หอยนะ
บ่ลาวซื้อให้
ลมเนาะลมเย็นพัดเย็นนาน้องลอยเฮือนน้องลอยใกล้ทุ่งนา เย็นเย็นเย็น
เป็นจะอยู่นี่เนาะ
ครับ แม่นบ่บอสอยู่บ่ซะบ่บอสอยู่น้องลอยนี่ อยู่นำน้องลอยนี่เนาะ
หมดแล้วเรามีผัวแล้ว
น้องลอยสิให้อยู่บ่นี่ ฮะ
หัวนั่นไป แล้วเป่าพัดลมว่าผมลาวคือพูดแบบนั้น
ลมแล้วหัดมันก็เฮากับพัดวู้ๆอยู่
หกโมง
เออ
<laughs> เออเนาะ
ลมแต่แท้
น้องลอยอยู่เรือนเอาลูก
ผัวไปใช้แล้วผัว
เรือนลูก
ไปเล่นบ่หรือว่าไป
ไปเล่น
ไปเล่นนำลุงเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปแต่เช้าก็บ่ได้มา
ตั้งแต่เช้าพู้น
โดย
อาๆๆ
ไปกับไผ
เออ
ไปกับลูกนั่นแหละ ไปกับบันเพ็ง
ไปกับลูกไปกับน้องวันเพ็ง
บันเพ็ง
โอ้ โดยโดย
แต่ได้สิฮอดเช้านี่
นั่นเนาะ เพิ่งมาจ้อยเนาะ
เออ
เอาบ่จ้อยเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ว่านี่มันเป็นอะไรเรื่องราวเนาะ
หลอกไว้
เราในนี้ก็บ่ได้ไป
ลองไว้ว่า
โดย
คือกัน
เออฮะ จะได้น้องลอย
เพราะว่าหลอกแล้ว
เรื่องราวมันเป็นอะไร
ลอด
หลอก
ล็อก
คือว่ามีเรื่องดราม่าเข้ามาให้บ่จ้อยเล่าสู่ฟังเลยเดียวกันเนาะบ่บอส
โต เลือด
เออ
ทางตัวเวียง
มันฮอดเช้าได้นี่เนาะ
คอยก็จากพังอยู่ไหนคือ
แม่น
ถามน้องลอยว่า
ว่าเรื่องราวเป็นแนวไหน
ไป
คือว่ามีการนั้นเข้าใจผิดกับผัวจักเล็กจักหน่อยบ่
ไป
เจ้าหั่นแหละ
บ่
บ่ได้เข้าใจผิดซ้ำ
บ่ได้ผิด
ต้องถามเรื่องเอื้อยดาวคุณ
อืม
แม่นว่าน้องลอย
อืม
แม่นมาสร้างเจ้านะวะ
เอื้อยเจ้า เฮ็ดหยังกับผัว
บ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่เขาก็ได้
ไผน่ะ
เรากำลังรถใช่บ่
เขาลักรถ
โอ
โอ้วัน้เพ็งเหี่ยวใจสูง
มันเพลงเนี่ยใช้โชค
ไปเปลี่ยนชมลูก
เป็นมาช่วยแน่มันฮอดเช้านี่
อ้าวเป็นอะไรอ่ะนะ
เช้าแล้วสิลงไปนั่งอยู่เตียงท่านี่น
อืม
สบายดีเด้อบัดสุขุ
ะ
อ้าวสบายดีบ่เวียงชัย
ทุกคน
มาถ่ายคนน้อยปิดคอมเมนต์ชื่อเด้
ข้อยขออนุญาตมาส่องเบิ่งเรือนเจ้าหน่อยเด้อ
ฟังลูก
เอามาได้อีก
โอ
แล้วว่ะ
้
มาพี่ได้
เอาพี่น้องมาส่องเบิ่ง
เขาไปที่ได้ผีให้ได้ น้องเทือน้องดอยพี่ผีได้
คักเนาะแน่นเนาะ
เออเพิ่นสิเปลี่ยนส่งให้ลูกมาฉันออกไปก่อน
เออเรือนแน่นหนาดีเอ้ายังแผ่นหนึ่งบ่บ่ได้ตอกฮะ
เพิ่นจงไว้เฮ็ดช่องลม
เปลี่ยน
ช่องลมบ่
แต่เครื่องบ่อยู่ก่อนเลยฉันจอยไป้นะ
โอ
เพื่อนลูกน้อย
นี่พี่น้องอันนั้นบ่อนเล่นบ่อนนั่นลูก
ถ้าถือโทรศัพท์ไปบ่
ไม่โทรศัพท์
เลา เออหน้าต่างอุ้ยคักได้พี่น้องเอ้ยเรือน
เอา ซื้อหอยมาบ่ลาวบ่จ้อยก็ซื้อหอยบ่มันนี่ก็ได้
เออ
อันนี้ได้ถุงใหญ่เอามาให้ลาวนะแม่
บ่จ้อยก็ได้หอย
มาแล้วเปลี่ยนช่องโลกก่อน
ได้อันพ่อแพทย์อยากเข้ามาพ่อแพทย์ดังไฟต้มขึ้นอีกนี่
<laughs> โอ้ยบ่ว่าดอก ญาติว่าน้องลอยอีก
นี่แล้วหอยพี่น้อง หอยให้น้องลอยหอยอย่างนี้นะ หอยโข่งหอยสลิด
หอยโข่ง นี่หอยโข่งคือกันกับบ่าวลาวซื้อเนาะ
ก้อย ก้อยดิบเด้อนางดอยมื้อนี้ ก้อยได้ไปจักวาน
อืม
กินเป็นบ่ดิบ
กินลิฟต์แล้วบ่น้องลอย
บ่ค่อยเจ็บคอ
โอ้แต่เก่าเราจิ้มจำแจ่วเราได้นั่นบ่
กินบ่ได้
โอ
ดิบมันได้
้
ว่าแล้ว
แม่นบ่กินเป็นบ่กินลิฟต์กินหอย
เอาแล้ว
นะ
เฮ็ดเสียเฮ็ด
เจ้า
เอาโอเค
โอ้
พี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อน
น้องลอยแดงหอยบ่นี่
เดี๋ยว
จบคลิปก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายนาทีเติบ
ถุงใหญ่แท้ บ่
นี่พี่น้องเนาะ
คือถุงใหญ่แท้นี่สิกินเบิดบ่
เบิ่งเฮือนของน้องลอย
ซ้ำนี่บ่บ่ทาชื่อมาให้วานนี่
เอาจะได้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าพี่น้องเนาะ
เจ้าสบายดีอัน FC ข่อยบ่
สบายด
เจ้าสบายดี FC ข่อยีบ่